อะ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับผม
แม่นว่าที่ไปนั่งจอบเบิ้งกันว่าต้องสั้นตัวเนาะเขาปลื้มใจมากเมื่อคืนเขาไปถ่ายได้แสนวิว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
คลิปไหนเนี่ย
ที่บอสโจไปนั่งดูน้องอุ๋งอิ๋งหน้าเวทีอะค่ะ
โอ้
ขออนุญาตนะคะ
อะกินเลยครับ กินตามสบาย กินไปด้วย ชมไปด้วย FC เขาชอบด้วยนี่
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
เสี่ยนนท์รู้รู้ไหม
แอดมินชอบใครผมยังชอบเลยชอบการทำงานของน้อง
อ่าผมผมหยุดหยุดไปนานนะ ผมหยุดไปหยุดหยุดไปนานที่ไม่ได้มาสาวน้อยเพราะมัวแต่
ครับเอามากี่ก่อนครับ
สาวน้อยมัวแต่ on tour ไปกรุงเทพ
ครับ
กลับมารอบนี้บอก เขาบอกว่า พี่บองดำสัมภาษณ์แอดมินให้หน่อย
ครับ
ว่าผมจะกล้าสัมภาษณ์เขาไหมเนี่ย
สัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
ฮะ
สัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
จริงนะ
ค่ะ
เฮ้ยยังไม่รู้จักกันเลยนะ
อะไรได้มันเป็นใครที่ไหนมาจากไหนอะไรยังไง
เออเนี่ยแหละ
ก็คนแถวบ้านพี่บองเลยนี่
จริงนะ
ใช่
หนูสุรินทร์นะคะ
โซนไหนของสุรินทร์
ชุมพลบุรีค่ะ
โอ้ยโซนนั้นพูดเขมรไม่ได้หรอก
จะเป็นลาว
ใช่
ใช่
มันก็มันก็จะมีพูดพูดภาษาเขมรอยู่บางส่วนเด้
ใช่ค่ะ จะหมู่บ้านช้างจะพูดสวย
อ่า
สวยค่ะเมน
ส่วยเขมร มันจะคนละโซนเนาะ
ใช่ค่ะ โซนฝั่งหนูจะออกหน้าตาดีหน่อยค่ะเออ
หึ
เบ้ย
เอาฟังเอาเสี่ยนนท์ว่าไงครับผม
เอา
ของแท้เด้
ไม่ต้องเถียงเขาหรอก
เออเนาะอายุบ้านไหนนะ
หนูอยู่บ้านไทรงามค่ะ
ไสงามตำบล
ตำบลนาหนองไผ่ค่ะ เป็นเทศบาลค่ะ
นาน้อง อ๋อ มันมันติดกับเส้นเส้นหลักดิ นาน้องไผ่
ใช่ใช่ค่ะติดถนนเส้นหลักเลยค่ะ
ใช่ไหม ที่ว่าจะมาทะลุฝั่งนี้ก็ท่าตูม
ใช่ใช่ค่ะหนูจบจากท่าตูมค่ะ
แล้วไปฝั่งนู้นก็ จบจากท่าตูม
ใช่ค่ะ
เอาไปเรียนที่ท่าตูมเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นคนชุมพลบุรี แต่ว่าไปเรียนที่อำเภอท่าตูมค่ะ
เอออะแล้วทำไมไม่มาเรียนพยัคฆ์มันไกล
พยัคฆ์พยัคฆ์จะเป็นน้องค่ะจะเป็นน้องไปเรียนค่ะ
ก็เขาอยากเรียนท่าตูมนะพี่บอง
ฮะท่าตูมมีอะไรเด็ดๆเยอะนะ
ใช่ค่ะ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่มากค่ะ
ช้างใหญ่จริงๆไหม
ช้างใหญ่ค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
อ่า เสี่ยนนท์เคยไปดูช้างไหม ช้างใหญ่เด้
ไม่เคยได้เที่ยวได้เที่ยวเมืองแถวนั้นครับ
เที่ยวแต่โซนทางไหนครับ
มันไม่ค่อยได้ไปไหนมันก็ไปตามหมอลำอย่างเดียว
เอาเอ่ยก็ได้อยู่คนเดียว
ได้ไปต่างจังหวัดก็คือตอนไปแห่แล้วก็ตอนไปหมอลำ
อะตอนที่อยู่กับรถแห่ตอนนั้น
ครับ มันก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยว
พอจบจากรถแห่ก็ไม่ได้ไปไหนเลย
ครับ
มาประจำอยู่กับสาวน้อยนี่ก็คือ หมอลำอย่างเดียว
ครับ
โอ้ย ดวงภาวาสนาส่ง
อันนี้พี่เป็นคนที่ไหนนะคะ
ผมเป็นคนอำเภอกระสังครับผม
กระสังบุรีรัมย์ใช่ไหมคะอ๋อ
ครับผม
โซนนั้นก็จะพูดเขมรได้ใช่ไหมคะ
เออ ใช่
อ๋อ
ผม ผมเตรียมคำถามมาเป็นร้อยดิ มาเจอหน้าแอดมินมา ลืมหมดเลย
น่านั่นจ้ะ
ป๊าดก็มา
ทำไงดีอะ
พี่บองพี่บองคนโสด
เป็นแถบานนี่
เดี๋ยวอย่ามาหล่อเนี่ยนะบอสโจขาคอจะเนี่ยบอสโจเขาห้ามมีแฟนเด็ดขาด
ฮะจริง
บอสโจห้ามมีแฟนเด็ดขาด
อ้าว
ใช่ค่ะ
ห้ามจีบ
จริงเหรอ
ห้ามจีบด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ยกำลังจะเริ่มเนี่ยนี่ โดนตัดอนาคตแล้ว
ผัวไม่ให้มี
เอ้าทำไงดีอะ โอ้ย
คุณสมบัติต้องโสดให้นานว่างั้น
ต้องโสด ต้องโสดให้นานที่สุด
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่
โอ้
เดี๋ยววันเวลาจะเป็นตัวจัดสรรเอง
โหถ้างั้นผมมาทุก
บอสโจบอก
ผมไปทุกงานน่ะถ้างั้นน่ะ ผมไปทุกงานน่ะถ้างั้นน่ะ
เจอพี่บองตามตื้อแล้วเนี่ยเดี๋ยวดิ
เออ เออเอาแล้วแอดมินสี่คนตอนนี้
ใช่ใช่ค่ะแอดมิน
แบ่งแบ่งการทำงานยังไงครับผม
ก็จะแบ่งกันเอ่อขึ้นไลฟ์สดเอ่อช่วงละสองคนค่ะ
ชวนละสองคนก็คือ
จะมีทาง Facebook เพจสาวน้อย แล้วก็มีทาง
อืม
YouTube ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ พอขึ้นสองคน พอลงคนต่อไปก็ขึ้นคู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คนที่พักก็คือถ่ายคลิป
อืม อ๋อ
ใช่ใช่
อานี่รู้การทำงานของทีม
สวัสดีครับ
ทีมงานแอดมินแล้วครับผม
ใช่
อ้าวแล้ว
โอ
เอ่อบอส
้ถามถามแม่เลยครับ
อนุญาตให้เปิดช่องเป็นของตัวเองไหม
อ่าไม่ไม่ค่ะ
ไม่ก็คือต้องทำหน้าที่
ใช่ค่ะทำหน้าที่ของช่องหลักค่ะ
โอ้โฮอะ เนี่ย ผมลืมคำถามหมดแล้วครับผมนะ เดี๋ยวผมกลับไปนอนคิดก่อนคำถามนะครับ
โอ้ครับเอาเตรียมเตรียมกระถังกระแป๋งมาเลยครับ
เมื่อวานเมื่อวานเจอกันไหมคะ
เจอจ้ะ
ถ้ามี
อ๋อที่นั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ก็ที่ถาม
ตู้เหลืองที่สะดวก
อ๋อ
ที่ถามแอดมินมายว่าอาบน้ำยัง
กว่าครับเวลายัง
อ๋อ อ๋ออ๋อค่ะ
ครับ
จำได้ไหมแล้ววันนี้อาบน้ำยัง
จำได้ค่ะ ยัง
FC เขาให้ผมถามแต่เรื่องอะไรนะก็รู้ไหม
แมนบออะไรก็อ้างแต่ FC อย่างเดียวที่แค่ที่แค่นั่งเบิ้งมาแต่บ้านนะไปถามเอาครับ ไหนเอาเอาหลักฐานมาดูซิว่า FC
โอ้ยมันอยู่ในไลฟ์สดเมื่อวาน
ไหนไหนขอขอดูคำถามหน่อย พี่บอง
โอ้ย
หากินง่ายโพดบ่ได้ได้แบบนี้
บอสโจอย่าเพิ่งโกรธผมเด้อครับผม บอสโจ ผมมาหยอกน้องเฉยๆเด้อบอสโจอย่าเพิ่งโกรธผมเด้ออะให้น้องกินข้าวน้องจนน้องไม่ได้กินข้าวแล้วเนี่ย
มันห่อนอยู่ค่ะ กินมาทันใด
ไอ้หยัง
หมูกระทะค่ะ
เอาหมูกระทะอย่างคือเฮ็ดเป็นเขาเฮ็ดขายเป็นชุดที่บ่
ฮะ เซเว่นเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นเป็นถ้วยค่ะ
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
สะดวกดีเนาะเดินเนาะ
อุ้ยทุกวันนี้หากินง่าย
ครับ
พ่อยุงไม่กัดเหรอ ยุงไม่กัดเหรอคะ
หรือบ่เห็น
เอามันก็กัด
เอ้า คนบ่อาบ
อาบน้ำไป
คนบ่อาบน้ำอะเนาะ
อาบน้ำไป
ยังต้องได้อาบ
เอ
เฮ้ย
อ
แม่นหลาสัน
โอ๊ย
ตัวบ่ได้ตัวนี้
เอาบรรยากาศช่วงนี้ก็ครับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
รออย่างเดียวครับ รอรอ check sound ครับผมนะครับ
อิหยังอ่ะ
ขายขวดละสิบห้าครับหนางานครับ
บ่แม่นเตรียมรถบัสแล้วบ่ฮ้อไปทุกมือทุกมือกินบ่
อยู่ซีรั่งครับตอนนี้ครับ
โอ้บ่แม่นเอาไปขายบ้านเด้
ตอนนี้เซ่ ว่าครับตอนนี้ส่งกำลังเฮ็ดทรงเซเว่นครับเฮ็ดร้านส่ง
สิ่งของบ้านไปตั้งได้แต่ว่ามาเอาสมก่อนไหม
เฮ็ดทรงเซเว่นครับตอนนี้ ตอนนี้แพ็คไม่ครับ
โอ้ยไปแพ็คไหมส่งเซเว่น
ตอนนี้ กำลังเฮ็ดอันเฮ็ดตีตา
ยิบไม่ได้หลายกว่าค่าตัวบ่ด้วยนั่น
ตอนนี้รายได้อยู่ประมาณ
เดี๋ยวละสี่ห้าหมื่น
เดือน แสนสองครับตอนนี้ครับ
แสนสอง
ขายอันนี้อย่างเดียวนะครับ
โอ้โห
สมโอทีขายสมฟรีไหม
ขายส่วนอย่างเดียวครับเพราะว่าอันเอาเป็นนี่คือ ผมก็เปิดฝาไว้ซื้อแล้วครับ แต่ว่า
เส
ผมสิเฮ็ด
มาลองซิมเบิ่งกันนะเสียบบ่
หน้างานยี่สิบบาทครับ
เบิ่ง
นางงานยี่สิบบาท
เดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวเบิ่ง
เงินมาของไปครับ
เอาได้ที่ดอกสัน
หยิบเอาเองก็ได้
เออ
เปิดให้ด้วยครับบ่ได้ครับเดี๋ยวๆนะครับผิดวิธีครับ
นี่
ฮะ
ไปที่นั่นเด
ผิดวิธีครับ
เอาเอาไหมสัน
ยืนขึ้นนะครับ ยืนขึ้นก่อน เปิดครับบัดนี้
เอา
เปิดครับ
มาดูการสาธิตการเปิด
โอ้มันต้องตบดากก่อน
ตบดากันครับ
โอ้ยมันตบดากขวดพี่
ผิดวิธีครับ
แม่นบ่
ครับผม
อืม
มันสิคันเฮ็ดอันนี้สารอหย่างสารเอาเราโลซีได้อหย่างสิขึ้นมา
ขออีกรอบ
เออ
เอาอีกเท่นึงให้หนูเนี่ย
มันสิบ่คือเก่าครับ
สารอีกอย่างนะ
เอาโรซเล่อะครับเอาโรซเล่มันสิขึ้นมานี่
เอาฝากพี่น้องครับ เข้าไปซิมเบิ้งโสมโอที
ครับ
ครับผมต้อง
นี่ครับ
ครับลองเบิ้ง
ตบตูด
ครับ
ตบตูดเจ้าของกันนะ
อยู่
ครับเพราะว่าสารอยู่อยู่แขนเขาสิขึ้นมา
ในร้านสะดวกซื้อครับ มีทุกร้านนะครับโสมโอทีรสชาติจะเป็นยังไง
อ่า
เป็นเครื่องดื่มชูชูกำลังครับ
กินทันทีขี้ทันควัน
จวดครับพี่ดอง
อ้าว
นี
อ
อิหยังครับ
่
อันนั้นป๊อปอายครับ
ืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันว่ากินผักขม
บอครับคนละอย่างกันครับ ตอนนี้
อ่ะ
สวัสดีครับ
วางไหนไม่ไง
ตอนนี้ช่องอะไรนะมอสระบบเสียงสาวน้อยลำเพลิน
เอาอย่าอะไรเอื้อนแล้วเนี่ย
ว่าไม่ใหญ่ครับตอนนี้
เอา
เขาเอิ่นพ่อใหญ่ครับ
เอา
เสียบบ่ครับ ต้องเว้าก่อนครับ
สุดยอด
ยกนิ้วผิดครับ
ข้าวเป็นการทำงานครับ การทำงานซึ่งสีบคอยจะทายครับในมุมนี้
โอ้โห
ในมุม
เอา
การทำงานของเพราะว่าเขินครับ เขินวิธีการทำงาน เวลาพี่บองมาถ่ายอย่างเงี้ยก็เขินนะเวลาการทำงานอย่างเงี้ย
บ่แล้วบ่เชื่อดอกบ่เชื่อดอก
ว่า ให้อยากให้ผู้ซุ่มฟังเสียงกันเลยดีกว่าครับ การทำงานมันก็อาจจะแบบมีผิดมีถือแน่จังซี่นะครับมันก็อาจจะบ่ถือหลักการหยังมากมาย
กิน กินไปยิ้มไปครับ คนสวยนะครับ
เดี๋ยววันนี้ครับ ดูการทำงานของเบื้องหลังครับ คนเบื้องหลังเอ่อแสงสีเสียงครับ เดี๋ยวดูจานเบนซ์ด้วยนะดูวิธีการทำงานของจานเบนซ์แล้วก็ผมครับ แสงสีเสียงของเราเห็นงานได้ไหนครับเดี๋ยวขออนุญาตไปงานแป๊บหนึ่งครับ
โอ้ ทุกวันนี้
อ้าวสวัสดีช่องพี่โมด้วยครับผมสวัสดีครับ
บ่ธรรมดาเลยครับ ทุกวันนี้มีตากล้องส่วนตัวแล้วครับ อาจารย์มอสนะครับผม โอ้ย ธุรกิจส่วนตัวเนี่ยต่อไปเนี่ย
มันเป็นเอ่อเป็นรายได้ให้ลูกเลยฮะ
โอ้ย ถูกต้องแล้วครับ
เอาเอาไปให้ลูกเลย
ถูกต้องแล้วครับผม
ไม่หรอกครับ ผมไม่พอใช้ สู้ๆนะพ่อ ค่า
อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมนะครับ ก็ได้สัมภาษณ์แอดมินมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สัมภาษณ์ยังไม่เป็นที่เรียบร้อยหรอกผมลืมคำถามหมดนะครับ เจอหน้าแอดมินก็ลืมคำถามหมดเลยนะครับพี่น้องครับผมนะต้องขออภัยด้วย อุตส่าห์ไปนอนคิดคำถามมาเป็นร้อยคำถามนะครับโอ้ยมาเจอหน้าแอดมินก็ลืมหมดเลยครับนะบรรยากาศก็รอช่วง check sound ลองเสียงนี่แหละครับผมนะตอนนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยในเรื่องของไฟแสงสีอาจารย์นักดนตรีขึ้นไปข้างบนเรียบร้อยแล้วครับผมนะครับ